ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวหนูน้อยนักเรียนที่กำลังข้ามถนน รวมถึงขอสดุดีและขอให้กำลังใจครอบครัวของร้อยตำรวจโทรองสารวัตรจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่พาน้องๆนักเรียนข้ามถนน ซึ่งทั้งสองรายที่ผมกล่าวมาครับ เสียชีวิตจากการเมาแล้วขับครับ เหตุเกิดที่หน้าโรงเรียนวัดดอนขวางตำบลหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู อีกหลายรายครับ ท่านประธานครับ ถนนที่เกิดเหตุคือถนนทางหลวงเส้น สองสองหก และถนนเส้นนี้ตั้งแต่ตำบลหัวทะเลไปจนถึงตำบลพะเนา จะมีโรงเรียนอยู่ สี่ โรงเรียนครับ ได้แก่โรงเรียนวัดดอนขวาง โรงเรียนมารีรักษ์ โรงเรียนบ้านพะเนา และโรงเรียนบ้านยองแยง ที่น้องๆนะครับ ต้องข้ามถนนกันทุกวัน ผมขอฝากท่านประธานครับ ไปยังกระทรวงคมนาคม แขวงทางหลวงที่สาม ช่วยพิจารณาสร้างสะพานลอยข้ามถนนหน้าโรงเรียนทั้งสี่แห่งที่ผมกล่าวมานะครับ เพื่อให้น้องๆนักเรียนซึ่งเป็นอนาคตของชาติได้ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยครับ สำหรับข้อเสนอแนะครับ ผมเข้าใจครับว่าเคสนี้เกิดจากการเมาแล้วขับ แต่อยากเสนอเพิ่มเติมให้มีป้ายสัญลักษณ์ มีการทาสีสัญลักษณ์บนถนนที่ชัดเจน รวมถึงบางจุดอาจจะมีลูกระนาดเพื่อช่วยชะลอความเร็วก่อนเข้าเขตโรงเรียนทั่วทั้งประเทศครับ และอยากฝากท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรดำเนินคดี รวมไปถึงบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเมาและขับอย่างจริงจัง ขอสไลด์ต่อมาเลยครับ ทั้งจำทั้งปรับกับทุกเคสที่ผิดกฎหมายเมาแล้วขับ เรามีพรบจราจรทางบก พศสองห้าสองสอง และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบสาม อนุมาตรา สอง และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ตรี และอีกหลายมาตราที่มีบทลงโทษคนเมาแล้วขับที่ผิดกฎหมายครับ ทั้งนี้หากเรามีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ ผมคาดว่าจะช่วยให้คนกลัวมากขึ้นครับ คนดื่มแอลกอฮอล์จะไม่กล้าเสี่ยงขับรถ และจะคำนึงถึงความปลอดภัยมากขึ้น สุดท้ายครับ ขอให้เคสนี้เป็นกรณีตัวอย่าง ให้ผู้ที่เมาแล้วขับได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมาย อย่าให้ต้องมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นจากการเมาแล้วขับอีกต่อไปเลยครับ ขอบคุณครับ
ต่อไป